โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับตอนนี้คุณอยู่กับผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับครับวันนี้เราก็จะมาแนะนำ5ตัวนอกกระแสที่แก้ทางตัว meta ได้นะครับมีตัวไหนกันบ้างนะครับดอยจะอธิบายเป็นข้อๆไปนะว่ามันแก้ทางไงแล้วก็หยิบมาใช้งานตอนไหนนะสำหรับตัวนอกกระแสพวกนี้จริงๆมันมีพื้นที่ให้มันเล่นถ้าเรา draft ถูกตามารับชมกันเลยดีกว่านะฮะสำหรับตัวแรกที่ดอยจะแนะนำนะครับก็คือสกัดนะครับสำหรับสกัดเนี่ยเป็นตัวที่มีเลือดค่อนข้างเยอะมากนะครับน่าจะเยอะสุดในเกมแล้วนะครับเพราะว่ามันมี passive ที่สามารถเพิ่ม max เลือดได้มากกว่าชาวบ้านนะครับมันก็เลยเลือดเยอะมากๆแล้วมันก็ตีแรงตามเลือดด้วยเพราะงั้นเป็นตัวที่ค่อนข้างจะอึดมากๆนะครับแทบจะที่สุดในเกมแล้วเพราะงั้นถ้าตาไหนเนี่ยเราเจอฮีโร่ประเภทที่ชอบสร้าง damage แต่เป็น damage จำกัดมาเนี่ยตัวของสกัดจะชอบมากๆนะครับสามารถ draft แก้ทางพวกโจ๊กเกอร์อีรินอิกกี้ลิเลน่าอ้อยคีล่าอะไรเงี้ยเจอนาคอสเจอมูลาดอะไรเงี้ยสู้ได้สบายๆนะครับเนื่องจากเลือดมันเยอะมากแล้วตาไหนก็ตามนะที่เราหยิบสกัดมาเนี่ยถ้าเกิดอีกฝั่งเนี่ยมีพวกกายภาพเยอะหรือเวทเยอะเป็นพิเศษเนี่ยตานั้นจะยิ่งได้เปรียบเป็นพิเศษเลยเนื่องจากการออกของกันพวกกายภาพหรือเวทเป็นหลักเนี่ยมันทำให้ตัวสกัดยิ่งอึดเข้าไปอีกนะถ้าอีกฝั่งเขา draft ไม่ดีเวท3ตัวเวท4ตัวหรือกายภาพ4ตัวการออกของก็จะออกได้ง่ายมากขึ้นนะทำให้สกัดเนี่ยอึดขึ้นมากๆในเกมนั้นๆอีกนะครับดอยมองว่าเป็นตัวหนึ่งที่แอบเก่งเหมือนกันถ้าเรา draft มาถูกตา มีข้อแม้อย่างเดียวนะครับเวลา draft สกัดมาเล่นนะก็คือห้ามเจอตัวละลายแท้งหลักๆนะครับอย่างเช่นพวกไฮยาเตะฟอเรนติโนหรือตัวพวกโซนเก่งๆก็สกัดก็จะไม่ค่อยชอบอย่างอิกนิสอะไรอย่างนี้นะครับเป็นต้นหรือพวกตัวละลายแท้งอย่างลอเรียวเงี้ยห้ามเจอเลยนอกนั้นก็สบายแล้วเจอแทบได้หมดเลยเอเลนดอยตัวดอยลืมพูดนะครับนอกนั้นคือไหวหมดนะครับสู้ได้สบายๆนะสำหรับสกัดนะครับประมาณนี้นะครับตัวที่2ที่เราจะพูดถึงนะครับก็คือตัวของเฟนิกนั่นเองนะครับเฟนิกเนี่ยเป็น carry นอก meta นะที่มาแรงมากๆในช่วงนี้นะเป็นตัวที่เอาไว้แก้ทางสาย dive ทั้งหลายนะครับ assassin ตัวบางๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกนาคอสออยวันเดอร์อะไรอย่างงี้นะครับสู้ได้หมดนะครับเจอ fighter ก็ได้เจอแทงก็ได้ มีจุดเด่นในเรื่องของการทำ damage ที่เป็นหน่วยค่อนข้างแรงนะหมายถึงว่าทำแบบเป็น base damage เนาะไม่ได้เป็นตัวที่ DPS จัดมากแต่ถือว่าสามารถปิดสกอร์พวก carry ด้วยกันเองได้ solo carry top บนๆได้น่าจะไม่ชอบแค่โจ๊กเกอร์นอกนั้นคือสู้ได้หมดนะครับอีลินอะไรเงี้ยก็สามารถ burst อีลินตายได้ burst แวนตายได้พอสู้เอสุได้บ้างอะไรอย่างงี้ก็ถือว่าสู้กับ carry ตัวอื่นได้ค่อนข้างง่ายเลยแหละสำหรับเฟนิกนะครับเจอตัวอื่นใน meta ก็คือพอสู้ได้นะชอบแทงมากๆนะแปะท่าหนึ่งกับแทงไว้แล้วก็ไปโดนระเบิดอะไรอย่างงี้เฟนิกก็เป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะเก่งมากๆนะใน meta นี้บวกกับใช้คอมโบเดวิลด้วยเนี่ยหนึ่งแล้วกลิ้งแล้วก็ ulti ไปเนี่ยสามารถกลิ้งต่อได้อย่างต่อเนื่องนะครับก็เป็นตัวที่เล่นง่ายนะดอว่าออกสายเจาะเกราะกับทารอนเนี่ยก็ตบได้แทบทุกตัวแล้วนะครับมีข้อเสียอย่างเดียวคือมี damage ที่จำกัดเนาะถ้าเกิดทีมต้องการ damage มากๆตอนนั้นอาจจะไม่ work นะครับก็คือจะไม่เหมาะเวลาเจอแท้งอย่างเช่นเจอสกัดฟอร์เรน full tank ลิโป้แท้งโตโร่เจออะไรเงี้ยหนาๆต้นไม้อะไรเงี้ย <laughs> อาจจะตีเมื่อยหน่อยก็จะไม่ค่อยดีนะครับแนะนำนะครับตาไหนที่อีกฝั่งเนี่ยตัวบางๆเยอะๆ assassin fighter อะไรเงี้ยได้หมดนะครับไม่ชอบแค่แท้งอย่างเดียวนะสำหรับเวลาจะ draft เฟนิกมาเล่นเพราะงั้นก็เป็นตัวหนึ่งเหมือนกันที่ดอยมองว่าน่าสนใจมากนะถ้าจะหยิบมาเล่นในตาที่อีกฝั่งเนี่ยมีตัวบางๆเยอะและตัวชอบมาล้วงอะไรเงี้ยเฟนิกมันจะหลบได้ง่ายมากแล้วก็ส่วนเคาน์เตอร์ได้ kill ฟรีง่ายๆเลยนะครับประมาณนี้สำหรับตัวของเฟนิกนะก็เป็นตัวหนึ่งเหมือนกันที่ดอยมองว่านอกกระแสแต่ว่าสามารถแก้ทางตัว meta ได้นะครับมาต่อที่ตัวที่ 3 กันบ้างครับตัวนี้ค่อนข้างจะแอบมาแรงมามืดมากช่วงนี้นะครับสำหรับแรสหลายๆคนจะบอกตัวมันกาก ใช่ครับ ถ้าตัวมันเล่นพลาดนิดเดียวอ่อนมากครับ ต่อยว่าวหมัดเดียวนี่ damage หายไปเยอะมากนะฮะ แต่สำหรับแรดเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ดอยมองว่าใน rank สูงเขาเล่นกันเยอะมากนะช่วงนี้ห้องแบบ100ดาว up เนี่ยเล่นกันเยอะมาก ได้ชื่อเสียงเลื่องลือมากนะสำหรับแรดเนี่ยเป็นตัวที่แก้ทางตัวพลิ้วๆที่แก้ยากๆ ซึ่งใน meta นี้โผล่มาค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกลูอี้อย่างเงี้ยก็เป็น comp ที่ต้องใช้แรดแก้ พวกอ้อย นาครอสเอเลนดอร์อะไรเงี้ยแก้ได้นะครับ หรือแบบตัว mage บางๆ ต้องบอก mage meta นี้บางเยอะ <laughs> สามารถโดนแรดต่อยชุดเดียวตายได้หมดเลยนะครับ ข้อเสียของแรดน่าจะมีอย่างเดียว คือมันเคลียร์ creep ช้า ถ้าเกิดในทีมไม่มีตัวช่วยเคลียร์ creep late game จะลำบากนะครับ หรือถ้าต้นเกมเดินเกมได้ไม่ดีก็จะเล่นยาก แต่ข้อดีมีเยอะก็คือมันฆ่าคนได้ค่อนข้างง่าย ดักฆ่าได้ง่าย เดินเกมต้นเกมได้ไวมาก แล้วก็แพ้ทางค่อนข้างน้อยนะ ส่วนใหญ่จะแพ้ทางแบบพวกตัวนอก meta นะ ตัวใน meta นี่คือต่อยได้หมดนะครับ ต่อยได้หมด ขอแค่ได้ต่อยโดนนะครับ ไม่ชอบอย่างเดียวก็คือคล้ายๆกับเฟนิกก็คือไม่ชอบแท้งจ๋ามากๆ ที่ยังพอไล่มันได้ คือแท้งธรรมดาไม่เป็นไรนะ แท้งช้าๆเนี่ยแรดก็ไม่ค่อยกลัว มันต่อยโยกต่อยโยกหนีออกมาได้เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าเป็นแท้งที่พอไล่มันได้เนี่ย มันอาจจะรำคาญหน่อย เพราะว่ามันต่อยไม่ตายอาจโดนเขาสวนได้ ซึ่งแต่มีน้อยมีน้อย แท้งที่สามารถไล่แรดได้มีน้อยมากนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น fighter พลิ้วๆที่ไล่แรดได้บางตัวทำได้นะครับแต่ assassin ด้วยกันเนี่ยดอยมองว่าแรดเนี่ยค่อนข้างจะรังแก assassin ได้เยอะเนื่องจาก CC มัน chain ได้ค่อนข้างรัวนะจาก passive ท่าหนึ่ง ulti อะไรเงี้ยถ้าใช้งานต่อเนื่องได้ดอยบอกเลยนะว่าโหดมากๆนะแต่เป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างเล่นยากนะอันนี้ดอยดอกจันไว้ก่อนเลยนะใครที่จะหยิบไปเล่นซับแรดเนี่ยต้องฝึกคอมโบมันเยอะๆนะครับต่อยเนี่ยถ้าต่อยโดนสัก 80%เนี่ยดอยว่าใช้ได้แล้วถ้าเกิดต่อยยังไม่ถึงอาจจะต้องฝึกไปก่อน <laughs> ตัวมันต้องใช้แบบชั่วโมงบินค่อนข้างเยอะในการจะเล่นให้ออกมาได้ดีมากๆนะครับแต่ดอยบอกเลยนะถ้าเล่นช่ำชองแล้วเนี่ยใช้ไต่ rank ได้ยาวๆเลยสับแรสนะครับประมาณนี้นะครับตัวต่อมาครับในตำแหน่งของ jungle ครับก็คือตัวของวูคงนั่นเองนะครับ Blacksmith วูคงของเรานะครับเก่งมากๆนะ meta นี้ถามว่า draft มาใช้ตอนไหนนะสับลิงลิงเนี่ยเป็นตัวที่เหมือนจะหายไปจาก meta แต่มันกลับเข้ามาเว้ยเพราะว่า meta ช่วงนี้ตัวบางและพลิ้วเยอะมากๆนะครับดอยแนะนำให้นะครับสำหรับการ draft ลิงมาเล่นนะครับเป็นการเคาน์เตอร์ตัวประเภทบางจัดๆแต่ฆ่ายากนึกภาพไม่ออกเช่นคีล่ามีวินวอล์กมีอมตะถูกไหมฆ่ายากพิ้วแต่ลิงเนี่ยฆ่าได้ลิงสามารถฆ่าคีล่าได้อย่างง่ายดายด้วยการทุบ3ทีปึกปึกปึกเอเลนดอร์พิ้วก็แพ้ลิงคีล่าพิ้วก็แพ้ลิงนาคอพิ้วก็แพ้ลิงมูลาดก็ไม่ชอบลิงอาจจะเป็นอีลินอิกกี้หรือเป็นลูอี้ลิเลน่าคือตัวบางใน meta เนี่ยแพ้ลิงหมดเลยมันสามารถทุบ2ทีปึ้งปึ้งหายไปเลยได้เลยลิงเนี่ยที่มันเมื่อก่อนมันหายไปจาก meta เนี่ยเนื่องจากว่า fighter มันโผล่มาเยอะนะครับแต่ว่าสมัยนี้เนี่ยด้วยความที่ตัวบางโผล่มาเยอะมากขึ้นนะครับลิงก็มีอภิสิทธิ์ในการไปเล่นมากขึ้นนะแล้วก็สำหรับใน meta นี้ลิงมันหันมาออกเป็นดูดเลือด10 เม็ดนะครับก็ทำให้ลิงมันสามารถฟาร์มได้ต่อเนื่องมากถึงแม้จะวิ่งช้าไปหน่อยก็ออกเป็นรองเท้าแว้นมาแทนนะก็ถือว่าชดเชยกันได้ดอยมองว่าการที่มีดูดเลือดเนี่ยลิงก็สามารถฟาร์มแล้วก็เข้าไป gank แล้วก็ออกมาฟาร์มใหม่เลือดเต็มได้กับให้ fight ใหม่ได้บ่อยๆนะซึ่งตัวมันเนี่ยขอแค่ทุบคีสัก2ทีเนี่ยอีกฝั่งก็เกือบตายนะดีไม่ดีตายไปเลยนะครับถ้าทุบ3ทีส่วนใหญ่ก็ตายหมดนะครับตัวบางก็ให้พอยไว้นะเวลาเจอตัวแบบ บางๆฆ่ายากๆนะครับแบบพวกนาคอสอ้อยเอนดอร์คิล่าอะไรอย่างงี้นะครับเจออีลินนะครับเจอแวนเจอเอลสุนะครับอาจจะฉีกโจ๊กไว้นะส่วนใหญ่ carry น่าจะได้หมดยกเว้นโจ๊กนะครับไฮเตะก็ตบได้เหมือนกันนะพิ้วแค่ไหนขอทุบ2ทีตายเหมือนกันข้อควรระวังคือเวลาเจอแท้งจ๋าๆอาจจะเหนื่อยได้นะครับเจอแท้งจ๋าๆหรือเจอตัวเปิด wind walk ได้อาจจะเหนื่อยได้เจอแบบพวกกบเจอโตโร่เจอเทนเจอลัมเบอร์อะไรอย่างงี้อาจจะเหนื่อยเหมือนกันนะครับระวังพวกแทงไว้ถ้าเกิดเจอแท้งเยอะมากจริงๆอาจจะไม่ค่อยน่าหยิบมาแต่ถ้าตาไหนอีกฝั่งดัน ทะลึ่งดับ support เป็น roam เป็นแบบเป็นพวกอลิสเป็นลูอี้เป็นโดเรียมาบางๆเนี่ยชอบเลยนะครับลิงที่ชอบเลยทุบได้หมดเหมือนกันนะครับหรือ draft แบบซนๆเป็น fighter มาเอาลิงมา draft เป็นป่าก็ได้ครับตบยับเหมือนกันลิงเนี่ยเล่นได้หมดนะครับจะเป็นเล่น offlane หรือเล่น jungle ก็ได้นะครับก็เก่งเหมือนกันนะเวลามาตบตัวบางๆนะก็เป็น draft counter pick ตัวเวลาเจอตัวบางๆนะก็โหดมากๆนะเป็นตัวที่เอาไว้แก้ตัวแบบพวกแก้ยากๆด้วยแหละเนื่องจากเจอลอเรียวใช้ลิงได้เหมือนกันนะครับเพราะลอเรียวเนี่ยพอ blink เสร็จลิงทุบตุ้มตุ้มตายเลยนะครับแบบมันอาจจะดูแบบมันว่าฆ่ายากแต่ว่าถ้าเราหาจังหวะทุบถูกต้องเนี่ยทุบโดน2ทีก็ตายนะครับก็ถือเป็นตัวที่ตีแรงมากๆนะครับข้อเสียอย่างหนึ่งที่เราต้องพูดถึงเลยคือลิงมันใช้ดวง ถ้าใครคิดว่าเราดวงไม่ค่อยดีเนี่ยบางทีอาจจะไม่เหมาะกับตัวนี้นะครับประมาณนี้แล้วก็ระวังแทงไว้นะครับอย่าหยิบมาเจอตัวที่ตายยากเกินไปเจอวันเดอร์เจอแบบ mage tank หน่อยแบบจินน่าอะไรเงี้ยอาจจะเหนื่อยไปหน่อยหรือมาแกงก้าที่เหนียวเหนียวเลยอาจจะไม่ work นะถ้าเราหยิบลิงมานะครับประมาณนี้แล้วก็ตัวสุดท้ายในนอก meta ที่เราจะแนะนำในตำแหน่งสุดท้ายก็คือโรมมิ่งนะครับตัวนี้ก็คือโตโร่หรือควายของเราเนี่ยจริงๆเป็นกระทิงนะครับอาซาโตโร่นะครับก็เป็นตัวนอก meta ที่ดอยมองว่าใช้แก้ทางตัว meta ได้ดีมากๆนะครับก่อนอื่นเนี่ยตัวมันมีความพิเศษในการลด damage ที่จะได้รับนะครับจากการชาร์จท่า2การไล่ ulti อะไรอย่างนี้นะครับก็จะช่วยลด damage ได้นะครับจุดเด่นของมันเนี่ยคือตัวมันค่อนข้างจะหนังเหนียวเป็นพิเศษในบรรดาโรมมิ่งนะครับน่าจะอึดสุดแล้วถ้าในว่าความอึดแบบว่าให้ยืนแท้งกันนานที่สุดแล้วรับ damage พอๆกันเนี่ยเดาว่าโตโร่น่าจะยืนได้นานสุดนะครับไม่นับว่ารีเลือดนะเอาว่าถ้ายืนเฉยๆเลือดเท่ากันเนี่ยน่าจะยืนได้นานสุดเพราะมันมีการ damage เยอะมากนะครับการ damage เยอะมากๆมันจะเหมาะมากเวลาเจอตัวที่ damage จัดๆแล้วเราต้องการแบบไปช่วยรับ damage แทนเพื่อนนะครับซึ่งตัว meta นี้เนี่ยตัว damage จัดเยอะมากนะครับตัว damage จัดๆเนี่ยเยอะมากจริงๆตัว damage ไม่จัดก็มันก็ชอบเหมือนกันอย่างเช่นเจออีลินนะครับโตโร่ก็เป็น choice ที่ไม่แย่เจออิกกี้เจอสจวตเจอแวนนะครับโตโร่นี่ไหวหมดเลยนะครับชอบมากๆนะตัวที่แบบว่า damage จัดๆแล้วพอหมดมุกเนี่ยเราก็สามารถไล่ต่อได้นะครับและโตโร่เนี่ยเป็นตัวนึงที่จับตัวขาตายได้ดีมากๆนะครับเจอแวนเนี่ยโดดไปทุบทีเลยเนี่ยได้ flick มาเลยนะครับแบบเอาหัวมงไปทีนึง ulti ทุบตึมตึมตึมเนี่ยได้ flick มาเลยนะค่อนข้างดีแต่อย่างที่บอกไปนะครับด้วยความที่มันเป็นแท้งนะครับมันช้ามากๆมันจะแพ้ตัวลายแท้งนะครับก็ต้องข้อควรระวังก็ห้ามเจอเลยนะเหมือนเดิมครับ3ตัวเพชฌฆาตนะ ฟอร์เรนไฮเตะแล้วก็ลอเรียวนะ3ตัวที่เรามองว่าเจอแล้วโตโร่นี่อาจจะเป็นกระสอบทรายไปได้นะครับคือถ้าไม่เจอ3ตัวนี้แล้วมีตัวที่แบบใน meta ที่ดอยพูดมาพวกอีลินจ็อกเกอร์แวนอะไรเงี้ยดาโตโร่มาเนี่ยไม่เสียหายบวกกับอีกพวกสปีชีส์หนึ่งที่เป็นสปีชีส์ roaming dive ดอยเรียกพวกนี้กันโรมมิ่งแบบวิ่งใส่อย่างเช่นพวกแบบคลิกซิกตีมี่อะไรเงี้ยโตโร่ก็ชอบเหมือนกันหรือแบบดิกเตอร์อะไรเงี้ยโตโร่ก็ชอบเนื่องจากพอพวกเนี้ยมันจะเป็นตัวที่ชอบวิ่งมาใส่ใช่ไหมโตโร่เนี่ยมันมีความสามารถพิเศษในการยืนชาร์จไอตอนมันยืนชาร์จเนี่ยมันกัน CC นะครับดอยมองว่าการที่มันยืนกัน CC พวกนี้มันจะสามารถขัดหรือเบรกพวกตัวที่ชอบเข้ามาลวงได้ง่ายนะครับแบบมันมี slow ด้วยเวลามันชาร์จนะครับก็ดอยมองว่าดีนะครับดีเป็นตัวที่เอาไว้แก้ทางพวกตัวชอบวิ่งเข้ามาได้อย่างโรมมิ่งได้ดีมากๆนะครับอย่างที่ดอยบอกไปนะครับแก้ทางดีมากนะสำหรับเวลาเจอตัวที่ชอบ burst damage นะครับอะไรจะดีมากสำหรับโตโร่นะครับข้อควรระวังนะครับก็คือจะแพ้พวกตัว mage ไคนิดหน่อยอย่างเช่นพวกอิกนิสนะครับหรือแบบเอเลนดอร์เนี่ยไม่ค่อยชอบนะครับแล้วก็มีข้อเสียอย่างหนึงก็คือไม่ได้เด่นในด้านการสู้กับพวกตัวพริ้วๆอย่างเช่นพวกมูลาดนาครอสอะไรเงี้ยไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่แต่จะดีมากเวลาเจอกับตัวที่ต้องการจะเป็นตัวกระสอบทรายให้เพื่อนเนี่ยตัวนี้จะมาทำหน้าที่ได้ดีมากๆแล้วเพราะมันอึดที่สุดแล้วทาร่ายังอึดสู้ไม่ได้เลยเพราะทาร่าโดนตัดเลือดได้แต่ตัวนี้ไม่โดนตัดเลือดนะครับเพราะงั้นบอกเลยว่าถ้าทีมต้องการกระสอบทรายที่เอาไว้รับกระสุนให้เพื่อนเนี่ยตัวนี้เป็นตัวที่ดีมากตอบโจทย์มากๆนะครับเราบอกว่าถ้าเจอตัวที่แบบชอบ burst damage กับตัวที่แบบว่าขาตายเนี่ยเพราะมัน2อย่างนี้อยู่ด้วยกันเนี่ยดีบโตโร่มาได้เปรียบแน่นอนนะครับในวงเล็บที่ว่าไม่เจอตัวลายแท้งแบบจ๋าๆ3ตัวอย่างเช่นพวกฟอร์เรนไฮยาแล้วก็ลอเรียวเนี่ยได้เจอ3ตัวเนี้ยหยิบมาได้เลยเป็นตัวที่โหดแน่นอนนะสำหรับโตโร่นะครับประมาณนี้นะครับก็จบกันไปแล้วสำหรับ5ตัวนอกกระแสที่แก้ทางตัว meta ได้นะครับไม่รู้ว่าเพื่อนๆชอบหรือเปล่านะสำหรับ EP แรกสำหรับรายการนี้นะฮะก็อันนี้นั่งคิดอยู่งานเหมือนกันว่าจะแนะนำอะไรดีปกติแนะนำเป็นตัว meta อันนี้เราลองแนะนำตัวนอก meta บ้างแต่คือด้วยความที่มันเป็นตัวนอก meta เนาะมันก็ต้องมีเงื่อนไขในการเล่นมากกว่าตัวอื่นนะครับแต่ดอยมองว่าหลายๆครั้งดอยก็เลือกหยิบตัวนอก meta เหมือนกันเพราะว่าการหยิบตัวนอก meta เนี่ยมันดีเฉพาะเวลาเราไม่รู้จะหยิบอะไรหรือหยิบตัวแรกๆแต่การหยิบตัวนอก meta เนี่ยถ้าเรามี plan ในใจแล้วว่าเราจะหยิบมาแก้ทางอะไรเนี่ยซึ่งหลายๆครั้งอย่างพวก Dark Slayer หรือแบบบางตำแหน่งเนี่ยมันได้เลือกทีหลังเรามองว่าการเราได้เลือกหยิบทีหลังแล้วแก้ทางเนี่ยมันดีกว่านะครับการเลือกตัว meta ดีแต่การเลือกตัวแก้ทางแล้วถูกต้องในเกมนั้นดีกว่าเสมอนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์เพื่อนๆบ้างนะครับไม่มากก็น้อยนะแล้วก็ช่วงนี้ก็มีดราม่านิดหน่อยนะแล้วก็จะพยายามปรับปรุงตัวให้เป็นคนที่ดีขึ้นนะก็สร้างคอนเทนต์ดีๆต่อไปนะครับวันนี้ก็แค่นี้แหละครับขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากติดตามนะครับวันนี้ก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน